เจ้าชายกบ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณอาณาจักรอันแสนไกล มีเจ้าหญิงรูปงามทรงเล่นลูกบอลทองคำอยู่ในสวนของพระองค์ เจ้าหญิงโยนแล้วรับลูกบอลทองคำด้วยความสนุกสนาน กระทั่งแสงแดดที่ส่องลงมาทำให้ดวงตาของเจ้าหญิงเกิดพร่ามัว เธอพลาดรับลูกบอลและทำมันตกลงไปในบ่อน้ำ ไม่นะ ลูกบอลหล่นลงไปในบ่อน้ำซะแล้ว เจ้าหญิงเริ่มร้องไห้ เธอเสียใจจนไม่ได้ทันสังเกตว่ามีกบตัวหนึ่งอยู่ข้างๆ
เจ้าหญิงผู้เลอโฉมท่านร้องไห้ทำไมเหรอ
เจ้าหญิงตกใจที่เห็นกบพูดได้ เธอรู้สึกกลัวจุดตะปุ่มตะป่ำบนตัวของมัน รูปลักษณ์ภายนอกของมันทำให้เจ้าหญิงรู้สึกขยะแขยง เราทำลูกบอลทองคำที่ท่านพ่อให้ตกลงไปในบ่อน้ำน่ะ เจ้ากบได้ฟังแล้วก็ยิ้มออกมา
ข้าจะลงไปเก็บลูกบอลทองคำมาให้ท่านถ้าท่านให้สัญญากับข้าว่าจะเป็นเพื่อนกับข้าให้ข้านั่งกินอาหารบนโต๊ะเดียวกับท่านดื่มน้ำจากแก้วของท่านและเข้านอนบนเตียงเดียวกับท่าน
เพื่อที่จะได้ลูกบอลทองคำของตัวเองคืนมา เจ้าหญิงยอมให้สัญญากับเจ้ากบลอยๆไปอย่างรวดเร็ว ได้ได้เจ้ารีบลงไปเก็บให้ข้าเร็วๆ เดี๋ยวจะไม่เจอซะก่อน
เดี๋ยวข้าจัดการให้
เมื่อเจ้ากบนำลูกบอลทองคำมาให้เจ้าหญิงได้แล้ว เจ้าหญิงก็หยิบลูกบอลทองคำแล้วรีบวิ่งหนีไปทันที
เจ้าหญิงอย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับข้านะ
วันต่อมาขณะเจ้าหญิงรับประทานอาหารอยู่กับพระราชา เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น
ทหารไปเปิดประตูดูซิว่าใครมา
ทันทีที่ทหารเปิดประตู เจ้ากบก็รีบกระโดดเข้ามาในวัง แล้วทวงสัญญาที่เจ้าหญิงให้กับมันไว้ พระราชาได้ทราบเรื่องราวแล้ว ก็พูดกับเจ้าหญิงว่า
ลูกรักหากลูกให้สัญญากับผู้ใดแล้วจงอย่าผิดคำสัญญา
เจ้าหญิงจึงยอมทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเจ้ากบโดยดี เจ้ากบนั่งกินอาหารบนโต๊ะเดียวกับเธอ ดื่มน้ำแก้วเดียวกับเธอ แล้วเจ้ากบก็กินอาหารบนโต๊ะเดียวกับเจ้าหญิงอย่างอร็ดอร่อย ในขณะที่เจ้าหญิงกินอะไรไม่ลง เพราะรังเกียจเจ้ากบ
เจ้าหญิงข้าอิ่มแล้วพอหนังท้องข้าตึงหนังตาข้าก็หย่อนเจ้าหญิงพาข้าเข้านอนทีเซ่
เจ้าหญิงจำใจพาเจ้ากบเข้าไปนอนในห้องนอนของตน
ข้าอยากนอนบนเตียงของท่านหากท่านไม่ทำตามสัญญาข้าจะฟ้องพระราชานะ
เจ้านี่มัน เจ้าหญิงไม่พอใจคำพูดของเจ้ากบ เธอจึงจับมันโยนใส่กำแพง ร่างอันบอบบางของเจ้ากบ กระแทกกำแพงและตายทันที เจ้าหญิงตกใจที่พลั้งมือด้วยอารมณ์โกรธ เธอเสียใจมาก ไม่นะเจ้ากบ เจ้าอย่าเพิ่งตาย ข้าข้าขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจ ทั้งที่เจ้าช่วยข้าไว้แท้ๆ แต่ข้ากลับรังเกียจและทำร้ายเจ้าอะ เจ้าหญิงร้องไห้ เธอสำนึกเสียใจในสิ่งที่ทำลงไป เธอช้อนร่างเจ้ากบขึ้นมาอย่างทนุถนอม แล้วจูบมันทั้งน้ำตาเป็นการขอโทษ ทันใดนั้น เจ้ากบก็ฟื้นขึ้นมา และกลายร่างเป็นเจ้าชายรูปงาม ฮะ นี่มันอะไรกัน
ไม่ต้องตกใจหรอกเจ้าหญิง ข้าคือเจ้าชายที่ถูกแม่มดสาปให้เป็นกบ และตอนนี้เจ้าหญิงได้แก้คำสาปให้ข้าแล้ว ด้วยการจูบจากหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยรักบริสุทธิ์ของท่าน
นับแต่นั้นมา เจ้าหญิงและเจ้าชายกบก็พอใจซึ่งกันและกัน และครองรักกันอย่างมีความสุข